SABINA ราคานี้ปันผล 9.12% SABINA เนี่ยเคยขึ้นไปทำราคาสูงสุดบริเวณ 38.75 ใกล้ๆกับ 39 บาท แล้วก็ตอนโควิดราคาลงมา low บริเวณ 14 บาท หลังจากนั้นเนี่ยก็ดีดขึ้นไปแถวๆ 32 แต่ว่ารอบนี้นะครับ รอบล่าสุดของ SABINA เนี่ยต้องบอกว่าลงไปทำ new low ด้วยนะครับ เพราะว่าหลุด 14 บาทลงไปนะ ราคารอบนี้ low อยู่ที่ 13.5 นะครับ หลังจากนั้นก็ดีดขึ้นไป 15.4 แล้วราคาปัจจุบันอยู่ประมาณ 14.6 นะ หุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าย่อลงมาแล้วเนี่ย มันไม่หลุด 13.5 ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดี เพราะมีการยก low สูงขึ้นนะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนคือ 15.4 ถ้าเบรกขึ้นไปได้ ตัวนี้ก็จะดูดีเลยนะครับ ถ้าเราไปดูตัวงบการเงินของตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้บอกว่าเงินปันผลถือว่าไม่ธรรมดานะ เรามาดูที่สุขภาพของบริษัทนี้นะครับ ก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่เกือบเกือบ 2,000 ล้าน แล้วก็มีหนี้สินอยู่ 600 ล้านเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น DE ต่ำกว่า 1 เยอะมากนะครับ สุขภาพคือผ่านเลยนะ พอเรามาดูตัวกำไรสุทธิก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ปี 64 เนี่ยกำไรอยู่ที่ 294 ล้าน ประมาณ 300 ล้านเนอะพอปี 65 กลายเป็น 417 ล้าน ปี 66 460 ล้าน ปี 67 460 ล้านเหมือนเดิมนะครับ ปีนี้ไตรมาสแรกของปี 68 กำไรออกมาที่ 100 กับอีก 2 ล้าน มีการคาดการณ์กันว่ากำไรทั้งปีจะอยู่ประมาณ 430 กว่าล้านนะครับ แล้วก็ปีหน้าคาดการณ์กำไรจะอยู่ที่ 440 ล้าน ก็อาจจะ drop ลงมาเล็กน้อยนะครับ ทรงตัวอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ ROE นะกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนอ่ะ 16% 22 24 25 ปัจจุบัน 22.47 ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ถือว่าเป็นบริษัทที่ทำกำไรได้ดีมากเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะ เราไปดูตัว Margin นะครับ อัตรากำไรสุทธิหรือกำไรเมื่อเทียบกับยอดขาย 11% 13 13.4 นะครับ 12.9 12.15 ก็ยังถือว่าเกิน 10%ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin บริษัทนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไปดูตัวของ PE PE เนี่ยนะครับในอดีตเคยเทรด 25.8 เท่า 19.8 19.6 15 ปัจจุบัน 11.5 เท่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ PE ตอนนี้กับ PE ในอดีตย้อนหลังกลับไป 5 ปี ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับถูกกว่าในอดีตที่ผ่านมา PBV ทิศทางเดียวกันนะครับ เคยเทรด 4 เท่า 4.6 เท่า 5 เท่า 4 เท่า ปัจจุบัน 2.6 นะครับ 2.6 เนี่ยต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีเลยนะครับ แล้วก็ไปดูตัวเงินปันผลนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะบอกว่าจ่ายปันผลระดับประมาณสัก 4%กว่านะ 4%นะครับ 3.65 นะครับ 4.66 6.55 แต่ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ราคาเนี่ยลงมาเยอะด้วยนะครับ แล้วก็กำไรเนี่ยฐานกำไรขยับสูงขึ้นมา ก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยนะครับเงินปันผลเนี่ยไปแตะระดับประมาณ 9%แล้ว แล้วก็ตัวนี้ราคาเหมาะสมต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดอยู่ที่ 16.8 ครับ